สวัสดีค่ะ กวางจาก Happy Deary นะคะ อิสระคุณราคาเท่าไหร่คะ หลายๆ คนคงไม่เคยตั้งคำถามนี้ เพราะว่าเราอยู่แต่ในวงจร comfort zone ของเรานะคะ การที่มีงานประจำที่ดีอยู่แล้ว เงินเดือนดีอยู่แล้ว การที่ ทำงานเดิมๆ จนเคยชิน การไม่กล้าออกที่จะไปทำสิ่งใหม่ๆ กวางก็เคยเป็นเหมือนกันค่ะ แล้ววันหนึ่งกวางก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเราไม่มีอิสระในชีวิตเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่าการ burnout กับงานที่ทำ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะหาวิธีการแก้ burnout syndrome จาก Google YouTube หรือว่าที่ต่างๆ แล้วลองทำมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการปรับ mindset การลองทำอะไรใหม่ๆ หา challenge ใหม่ๆ ก็ไม่ทำให้ burnout syndrome มันหายไปค่ะ ดังนั้นกวางก็เลยทบทวนตัวเองใหม่ค่ะ ว่าความจริงแล้วเราต้องการอะไรในชีวิตค่ะ และกวางก็ค้นพบนะคะว่ากวางต้องการมีอิสระในชีวิตตัวเองค่ะ อยากจะไปไหนก็ไป อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ต้องกังวลเรื่องวันลา หรือว่าไม่ต้องกังวลว่าลูกน้องหรือว่าหัวหน้าเนี่ยจะขาดเราได้หรือเปล่า ต้อง hand over งาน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 นั้นยังไง หรือว่าเขาจะทำงานนั้นตอนที่เราไม่อยู่ได้หรือเปล่านะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่กวางกำลังต้องการและก็คือเป้าหมายของกวางค่ะ กวางเลยค้นหาตัวเองนะคะ เลยสร้างธุรกิจออนไลน์ขึ้นมาค่ะ ซึ่ง business model ในการทำธุรกิจออนไลน์มีหลายแบบค่ะ กวางลองมาทั้งโมเดล dropshipping การทำขายของออนไลน์ หรือว่าการซื้อมาขายไป การจับเสือมือเปล่า dropship service อะไรก็แล้วแต่นะคะ โมเดลเหล่านี้เป็นโมเดลที่ดีค่ะ แต่ว่าไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา จนวันหนึ่งนะคะ กวางได้ไปเข้าสัมมนาของโค้ชต้นค่ะ ซึ่งโค้ชต้นเนี่ยก็จะสอนวิธีการทำ business model แบบใหม่นะคะ ซึ่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกวางค่ะ คือไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องดูแลพนักงานหรือว่าลูกน้อง ไม่ต้องกังวลเรื่องไปรษณีย์ กังวลเรื่อง ซี โอ ดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งตอบโจทย์เราได้มากๆเลยค่ะ ซึ่งโมเดล business model นี้นะคะ สามารถทำเงินให้เราได้ เงินไหลเข้ามาอัตโนมัติ โดยมีระบบที่รองรับธุรกิจเราค่ะ เป็นระบบที่ดีมากๆเลยค่ะ เนื้อหาในสัมมนานี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเข้มข้นมากเลยค่ะ จะบอกว่าวิธีการทำ business model แบบใหม่นะคะ ทำแบบไหน และให้ทุกคนลองเข้าสัมมนานี้ดูนะคะ ถ้าพลาดสัมมนานี้เนี่ย จะทำให้ทุกคนพลาดโอกาสนะคะ ในการทำเงินบนโลกออนไลน์แบบที่น้อยคนนักจะรู้ค่ะ business model แบบนี้นะคะ เป็น business model ที่กำลังมาแรงแล้วก็มาใหม่ด้วยค่ะ อยากให้ทุกๆคนมาลองดูกันนะคะ แล้วคุณก็จะรู้ว่าการที่ทำธุรกิจออนไลน์ไปด้วย แล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราไปด้วยเป็นยังไงค่ะ ขอ spoil อีกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอัปเกรดนะคะ จากการเข้าสัมมนาครั้งนี้นะคะ โดยการเรียนคอร์สออนไลน์คอร์สออนไลน์นะคะ ก็กวางจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ก็ให้เข้าไปคลิกลิงก์แล้วก็กดสมัครได้เลยค่ะ อยากให้เข้าไปลองเรียนรู้นะคะ วิธี โน้ตฮาวการทำ business model แบบใหม่นะคะ ที่จะทำให้คุณเหนื่อยน้อยลงแต่ว่าได้มากขึ้นค่ะ
ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ กด subscribe และ แอดไลน์ Kanny Content School ได้เลยค่ะ